สวัสดีทุกคนที่มีจอย X3 อยู่กับมือนะครับผมวิดีโอนี้ผมจะมาเชื่อมต่อจอย X3 กับมือถือระบบปฏิบัติการ Android ของผมจะเป็น MI7T นะครับพอตั้งค่าอะไรเสร็จแล้ว ผมจะทดสอบกับเกม eFootball นะครับผ่านแอปพลิเคชัน Shooting Plus V3 จอยตัวนี้จะเป็นจอยที่เป็นระบบ controller นะครับไม่ใช่จอย X3 Gamepad นะครับโอเควิดีโอนี้นะครับผมจะต่อเป็น 2 ระบบก็คือต่อแบบไม่ผ่านแอป แต่ว่าจะเล่นเกมที่รองรับจอยอยู่แล้วนะครับจะเป็นแบบ controller กับต่อผ่านแอปพลิเคชัน Shooting Plus V3 นั่นเองนะครับที่ผมจะทำให้ดูแล้วก็เล่นเกม eFootball ให้ดูนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับให้เราเปิดบลูทูธขึ้นมานะครับไปที่บลูทูธนะครับเปิดการตั้งค่าเพิ่มเติม คุณจะเห็น 2 ระบบที่หน้าจอนะครับก็คือ Gamepad นะครับ Plus V3 ตัวนี้นะครับเราจะใช้กับแอปพลิเคชัน Shooting Plus V3 นะครับใครที่มีจอยแล้วก็มีชื่ออุปกรณ์ที่เป็น V3 นะครับคุณสามารถใช้กับแอป V3 ที่อยู่หน้าจอขวาได้เลยนะครับอีกระบบหนึ่งจะเป็น Xbox Wireless Control นะครับตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เฉพาะเกมที่ใช้จอยได้เท่านั้นนะครับถ้าเกมไหนที่ใช้จอยไม่ได้นะครับในส่วนของ Android จะใช้แบบ Shooting Plus Gamepad Shooting Plus V3 นะครับตัวนี้แต่ว่า iOS นะครับไม่รองรับนะเราก็ใช้ได้แค่ Android แล้วกันนะครับโอเคผมจะเชื่อมต่อแบบ Xbox Wireless Control ก่อนนะครับการเชื่อมต่อแบบนี้นะครับให้เรากด R1 แล้วก็ Home ไฟจะกระพริบถี่แบบนี้จะอยู่ที่เลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข 3 จากนั้นให้เราทำการเปิดบลูทูธของเรา พอเปิดบลูทูธเสร็จให้เรากดค้นหา แต่ถ้าใครหาไม่เจอนะครับเนื่องจากว่ามันเคยเชื่อมต่อแล้วให้เราลบชื่อบลูทูธเดิมออกก่อนนะลบออกนะครับโอเคพอเราลบออกแล้วนะครับหรือเราไปกดเชื่อมต่ออีกครั้งนะครับมันก็จะลบให้เราเลย ถ้ามันไม่มีข้อมูลอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะโชว์อยู่ตรงอุปกรณ์ที่พบนะครับเราก็กดเชื่อมต่อ ตัวนี้ผมไม่เคยเจอนะเขาบอกว่าคุณอาจจำเป็นต้องใช้ PIN นะครับนี่มันจะมีหมายเลขอยู่นะครับจะเป็น 000 หรือ 1234 นะครับถ้าใครเจอแบบนี้ก็ลองใช้ดูนะครับเขาจะบอกอยู่ด้านล่างนะกดตกลงนะครับจากนั้นก็จะมีการเชื่อมต่อนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วไฟกระพริบก็จะหยุดค้างนะครับอยู่ที่เลข 1 เลข 2 เลข 3 นะต่อไปผมจะไปเล่นเกมที่รองรับจอยอยู่แล้วนะครับเกมที่รองรับจอยอยู่แล้วก็จะมีพวก Call of Duty นะครับเกมแข่งรถบางเกมนะครับซึ่งก็มีเยอะอยู่นะครับตอนนี้แต่ว่าผมจะใช้เล่นเกมนี้นะครับการตั้งค่าไม่มีอะไรนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องตั้งค่าเนื่องจากว่าตัวเกมรองรับจอยอยู่แล้วนะครับเราแค่กดตัวจอยไปเลยนะกด B ก็คือสัมผัสหน้าจอนะครับแทนการกดตกลงนะเสร็จแล้วมันจะมีข้อมูลบอกว่าเราจะกดอะไรบ้างนะครับตรงนี้ลักษณะพิเศษนะครับตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็กดผ่านหน้าจอนี้ไป แล้วเราก็มาเลือกตัวละครนะครับก็สามารถเลือกตัวฟรีได้ 2 ตัวนะสำหรับเกมนี้โอเคผมเลือกไปแล้วนะครับจากนั้นก็กดไปที่เริ่มต้นการตั้งค่าไม่มีอะไรนะครับสามารถเล่นได้เลยนะเนื่องจากว่าเกมนะครับรองรับจอยอยู่แล้ว แล้วก็กดใช้ skill ปกตินะครับกดใช้ skill ปกติร้าน pop-up เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ หน้าของการต่อสู้นะครับใช้ skill ก็คือกดปกติเลยนะครับ ข้อมูลตรงที่เขาแจ้งไว้ก่อนที่เราจะเข้าเกมมานะครับ ที่เป็นรูปจอยนะว่าเราต้องกดตัวไหนบ้างนะครับสำหรับเกมนี้ตายเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ในส่วนของการใช้งานระบบที่ไม่ผ่านแอปนะครับ โดยการกด R1 นะครับ แล้วก็ Home ก็จะมีไฟขึ้น 3 ปุ่ม แล้วก็ค้างแบบนี้ ต่อไปเราจะไปใช้แบบระบบที่ใช้แอปพลิเคชันนะครับอันนี้ให้เรากดที่ปุ่ม Home นะ กดค้างไว้ให้จอยมันดับก่อนนะครับ โอเค ตอนนี้จอยดับแล้ว เชื่อมต่อแบบใช้แอปพลิเคชันนะครับ โดยใช้แอป Shooting Plus นะครับ จะเห็นว่ามีชื่ออุปกรณ์อยู่ เราสามารถลบออกก่อนได้เลยนะครับ หรือค้างไว้ก็ได้ อุปกรณ์ Shooting Plus นะครับจะเป็นชื่อนี้นะ ลบออกก่อนก็ได้นะครับ โดยกดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลิกจับคู่ พอเลิกจับคู่เสร็จนะครับ ชื่ออุปกรณ์จะมาโชว์อยู่ตรงอุปกรณ์ที่ค้นพบ ต่อไปนะครับให้เรากดตัวหากเราจะเชื่อมต่อกับ Shooting Plus นะครับ ในคู่มือเขาจะมีกด A แล้วก็ Home นะครับ หรือกด X แล้วก็ Home ก็ได้ แต่ว่ากด A แล้วก็ Home มันจะตามช่องมากกว่านะครับ โอเค ให้เรากด A นะแล้วก็ Home นะครับ กดแบบนี้นะครับ ให้ไฟกระพริบอยู่ที่เลข 1 จากนั้นนะครับ ให้เรากด Re นะเพื่อค้นหาชื่ออุปกรณ์อีกครั้ง แล้วเมื่อมันเจอนะครับ เราก็กดเชื่อมต่อครับให้สิทธิ์แล้วก็จับคู่ พอจับคู่เสร็จแล้วนะครับผมเราก็เลื่อนปิดไปเลยนะ ในกรณีนี้ผมจะเล่น eFootball นะครับ เกม eFootball นะหากใครไม่รู้ว่าปุ่มของจอยนะครับที่เซตมาเป็นปุ่มไหนหรืออยู่ที่ไหนบ้างนะครับ ให้เรามากดที่ตัว Shooting Plus V3 นะครับ กดเปิดขึ้นมาเลย พอกดเปิดขึ้นมานะครับรอสักครู่อุปกรณ์จะเชื่อมต่อกับแอปนะครับ แล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้ให้เรากดตกลง พอกดตกลงเสร็จนะครับ เราสามารถเพิ่มเกมเข้ามาได้ตรงนี้หรือสามารถพับจอแล้วก็ไปเปิดเกมขึ้นมาก็เราสามารถตั้งค่านะครับในส่วนของปุ่มที่หน้าจอได้เลยนะครับผมโอเคนะครับพอเราเข้ามาถึงหน้านี้นะครับ ผมก็จะไปเลือกที่ตัว match เพื่อเราจะไปทดลองนะครับ หรือเราสามารถไปที่การ training ก็ได้นะมันจะได้ง่ายต่อการตั้งค่าปุ่มของเรานะครับ ไปที่การ training เลือก free training นะครับ แล้วก็เลือกตัว Attack นะครับตัวแรกหน้าจอของเกมก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วให้เรากดที่ไอคอนขึ้นมานะครับ การตั้งปุ่มผมตั้งไว้อยู่แล้วนะครับ อันนี้คือการเซตปุ่มสำหรับเกมนี้ไว้อยู่แล้วนะครับ ก็คือจอยตัวนี้มันถูกเซตไว้แล้วนะครับ หากเราตั้งค่าปุ่มแบบนี้แล้วกด save กด save ก็คือกดตรงบันทึกนะครับ ตรงนี้กดติ๊กนะครับที่บันทึกแอปในเวลาเดียวกันนะครับ แล้วก็บันทึกล่วงหน้านะครับ กดตกลง ตัวแอปนะครับ มันจะบันทึกโหลดข้อมูลนะครับ เข้าไปที่ตัวจอยนะ แล้วก็เราสามารถไปเปิดที่เครื่องอื่นเล่นได้นะครับ หากหน้าจอเท่ากันนะครับ หากหน้าจอมือถือเท่ากัน ปุ่มมันจะตรงพอดีนะครับ แต่ว่าหากหน้าจอมือถือมีการขยายหรือมือถือเล็กลงนะครับ ปุ่มมันก็จะล้นๆออกมานิดนึงนะครับ ประมาณนี้ หากเรามีการตั้งค่าอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของจอยแบบนี้ จากนั้นก็ลอง test ดูเนี่ยฮะ ลองหมุนดู อันนี้ก็คืออนาล็อกนะครับ อนาล็อกขวา ก็จะประมาณนี้ ผมตั้งไว้ที่ปุ่มส่งนะครับ การปั่นหรือการโยนต่างๆนะครับ ผมผูกปุ่มไว้เป็นปุ่ม X กับปุ่มอนาล็อกซ้ายนะครับ แบบนี้ นี่คือส่งแบบไม่ตั้งใจนะ โอ้แต่ผ่านหมดเลยฮะ ประมาณนี้นะ อันทุ่มก็เช่นกันนะ ลองกดดูครับ มันจะเป็นทุ่มไกลนะครับ กดแล้วดึงอนาล็อกดู อันนี้คือการยิงม่วงนะครับ ยิงแบบหลอดยิงแรงนะ ก็คือกด B แล้วก็ลากอนาล็อกเหมือนกันนะครับ มันจะใช้แทนกับการที่เราจะแตะที่หน้าจอนะ ตอนที่เราแตะที่หน้าจอแล้วดึงกลับหลังเนี่ย มันก็จะเปรียบเสมือนการใช้นิ้วเดียวนะครับ แต่ว่าในจอยมันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เราก็เลยต้องใช้แบบปุ่มเพิ่มนะ การปั่นนะครับ การปั่นก็เช่นกันนะ เราก็กด B แล้วก็ดึงลงใช่ไหม นี่ก็เช่นกันนะครับ แบบนี้เนี่ยฮะ มันก็จะปั่นไปหน้าๆนะประมาณนี้ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะครับ หากมีคำพูดใดที่อาจจะ ฟังไม่เข้าหูนะครับ มีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ